ถ้าเขาเดินมาถนนถนนคอยดูตำรวจด้วยนะดูลาดราวด้วยนะข้างหน้าเนี่ย
ได้ผมดูให้เดี๋ยวผมดูให้ เดี๋ยวให้มองไปเต็มรถให้มองไปเต็มรถเดี๋ยวเขาสลบพาเขาไปโรงพยาบาลด้วย เต็มรถไปแล้วเต็ม
เฮ้ย ชิบหายเดี๋ยวก่อนนะเขาจะ
วนลูปป่ะวนลูป
พี่จะสลบวะ พี่โอเคไหมเนี่ย
อะไรนะ
พี่โอเคใช่ไหมเนี่ย
มันไม่รู้เรื่องหรอกว่าสลบแล้วมันต้องลืมมันไม่รู้หรอก
ให้เขาเล่นปล่อยเขาเล่นปล่อยเขาเล่น
มันก็โวยวายแล้วมันก็ไม่มีหลักฐานไง
ปล่อยเขาเล่น
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไปไปไปพวกเราไปไปไปเสี่ยอ๊อดมาแล้ว
เอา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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เสียเสีย อะไรอะ เขาหาตำรวจบอลแกวุ้นบอลบอล ไม่เอาแล้ว
ตำรวจตำรวจครับตำรวจครับ
เฮ้ย
คุณตำรวจครับ
อ๋อ
พาโบ
เตะ
พาโบพาโบถือไม้พาโบถือไม้ไล่ฟาดผมครับคุณตำรวจ
อาราบิกอยู่ครับ
อาราบิก
ไอเนี่ยตองซิชอยไอตองซิชอยนะครับมันจะตีผมครับเมื่อกี้
เฮ้ย
โอ้คุณตำรวจถามจริงตะ โอ้โหมึงมี ซี ซี ที วี ไหมหรือว่ากล้องมึงกล้องดัมมี่เฮีย
เดี๋ยวผมพูดผมพูดจริงอันนี้ผมไม่เห็นจริงๆมันเป็นมุมตึกที่มันเหลือกไปนิดเดียว
ไอเชี่ยแม่งเหลี่ยมเยตำรวจไอสัตว์ใครจะคบนะเนี่ย
ไม่ ผมยังคุยกัน
ผมไม่เห็นจริงๆผมไม่เห็นจริง จริงครับเสี่ยออสฮาหนุ่ยไม่โกหกครับ
ไปไปไปสยามเนี่ยพวกเราไปสยามเนี่ยไป
สยามโอเคครับบอส
โทษทีครับโทษทีไปเพื่อนเพื่อนไปเว้ย
ไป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 
คุณบอกเขาจะตีคุณแต่คุณก็ยังเรียกเขาว่าเพื่อน
เฮ้ยพาโบ
ของอายเพื่อน
คอกูกระตุกว่ะ
ใช่คอมันกระตุก
กูต้องทำไงอ่ะ
ไอ้ที่มันมันเป็นเพราะอะไรวะเน็ตปะไม่น่าใช่มันเน็ตปะ
ไม่ไม่ไม่น่าไม่น่าไม่น่าใช่เน็ตครับ
กูออกเข้าใหม่มาแล้ว
เพราะว่าตรงนี้คนเยอะหรือเปล่าต้องเข้าไปด้านในหรือเปล่า
ไม่ไม่กระตุกแต่เมื่อกี้เราอะ
ไม่ไม่ในพื้นที่เงียบ
เพราะว่าตัวนี้มันมัน
เราอย่ามันมาเหลี่ยมกระเสียนะ
มันชื่อถนน
โดนกระทุ้งเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนกระทุ้งเดี๋ยวโดนกระทุ้งนะลูกเดี๋ยวโดนกระทุ้งนะ รู้จักไม้เบสบอลไหมลูกโดนกระทุ้งนะ
ของจริง
อาจริงเหมือนในหนังฆาตกรรมเลยอะซีนเนี้ย
เย้แล้วเสียเดินกลางเย้เค
เฮ้ย M เอ็ม ซี อยู่ปะ เอ็ม ซี อยู่เหรอมันเนี่ย
ไม่รู้
มึงใครเนี่ยมึงขับรถตามพวกกูเนี่ย
เดี๋ยว
มองโดน บอสไอ้มองโดนไอ้มองโดน
ไอ้มอง เฮียเขาเป็นไรอ่ะบอสเสียเขาเป็นไรอ่ะ ตามตำรวจนะตามพ้นโค้งนี่ครับตามตำรวจ พ้นโค้งนะตามตำรวจพี่
เดินทางเดินทางรู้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  รู้ตรงรู้ตรง
ถือไม้รอกูเลยนะพาโบ ถือไม้รอกูเลยนะ โอ้ถือไม้รอกูเลยนะ นะถือไม้รอกูเลยนะพาโบ
ดูในใส่ดิดูในใส่ดิ
มันใส่
ถือไม้รอกูเลยนะ อืมไอ้กูเห็นเมื่อกี้ไม้กอล์ฟเลยไม้พัดด้วย
ไม่แทงเหรอ
ไม้หวดเลย
มึงสองคนอ่ะมึงสองคน
ไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วครับไม่อยู่แล้ว
วัด วัด วัดวัดวัดเร็ววัด
วัดเร็วบอสบอส
โอ้ยโอ้ยสอง F สอง F สอง F สองแล้ว F สองแล้ว F สิบสองแล้วกู F สิบสองแล้ว F สิบสองแล้ว F สองแล้วอุ้ย F สิบสองแล้วอุ้ยคุณตำรวจ ไป มามีชักเฮียอะไรเลยกูนอนชักอยู่ตรงนี้ไอ้สัตว์ มามีชักเฮียอะไร มาชัก มามีชักเฮียอะไรกูนอนตายอยู่นี่มาชักเฮียอะไรกัน เบบี้ชักเฮียอะไรกูนอนชักอยู่ตรงนี้ไง
ไอ้ดอนพาไอ้ดอนพาพาเฮียไปโรงพยาบาล
อะไร
พาเฮียไปโรงพยาบาลพาไปโรงพยาบาลพาไปโรงพยาบาลพาไปโรงพยาบาล วิ่งไปโรงพยาบาลพี่โต วิ่งไปโรงพยาบาลวิ่งไปโรงพยาบาลอย่าบอกเลย
ชักเฮียอะไรชักเฮียอะไร
อะไรวะเนี่ย โอ้ยตาย มอไซค์ใครวะเนี่ย
ไม่รู้ ให้ไปโรงพยาบาลหมอเดินไปโรงพยาบาลก็ได้
ยิ้มก่อนยิ้มก่อนขอบคุณครับ
อุ้ยรถใครอ่ะ ผมว่าเชื่อไหมเฮียเขาน่าจะโวยวายในโรงพยาบาลอีกรอบหนึ่ง
เดี๋ยวรอแม่งเนี่ยรอแม่งเนี่ยรอแม่งออกมา
เขาว่าลงเข้าไปดูลาดเราหน่อยพี่นอนเตียงเขาหน่อย
เฮ้ยตรงนี้ เอฟ สิบสอง มันใช้ได้ป่ะวะ
ใช้ได้ดิเขา เอฟ สิบสอง แล้วเหรอเอาแล้วที่หมายเป็นหลักฐานแล้วก็วนลูปต้องทำไงก็ได้ให้ไม่ถึงให้ไม่ถึงโรงพยาบาล
ไม่ใช่เขาเขาตุยไปแล้วไม่
เอ่อ
นี่ก็เป็นสภานะฮะ
ผมเป็นสภาสูงสุดแต่ว่าด้วยสถานการณ์ที่ผมโดนแทงเมื่อกี้เหมือนหมาเลยครับ
นอนเตียงหน่อยครับ
เหมือนหมาเลยไม่มีความเป็นเหมือนหมาเลยฮะ
เหมือนเอ้าเฮียสวัสดีครับใครทำเฮียนอนโรงพยาบาลเหรอ
เสีย
สักครู่นะคะสักครู่นะ
ลักษณะคำถามใครทำเฮียกูว่าไอ้พวกนี้แหละ
นึกว่าจะ
เสียเป็นอะไรอะเสีย
เฮ้ย
โอ้โหทั้งนั้น
เดี๋ยวก่อนนะ
สักครู่นะ
กูทำอะไรได้บ้างตอนนี้กูทำอะไรได้บ้าง
เสียเป็นอะไรอะ
เอาเลยไหมเสียสั่งราคาหัวเลยไหมเสีย
เสียเสียเป็นอะไรอะ
เสียเราเป็นสภาเราสั่งได้เสีย
เสี่ยอ๊อดเป็นไรอ่ะออสเพื่อนรักเป็นไรอ่ะ
โอ้โห
โอ้ไอ้แย่ไอ้ไอ้แย่เมตร
ค่ะ
แอร์เบส
แต่เสียเสียหมอหมอหัวชมพูสาวดีเสีย
ไม่ต้องสาวดีมึงเคลียร์กับไอ้เหี้ยนี่ก่อนมันลุมแทงกู
นอนครับนอนครับ
เสียต้องจำไม่ได้ดิเขาห้ามจำได้ครึ่งชั่วโมง
จำไม่ได้เหี้ยแล้วมันแทงกูเมื่อกี้เองไอ้สัตว์
เสีย
ว่าเจ็ดโรงพยาบาลคนนึง
พี่พี่ออสพี่ออสไหนอ่ะพี่ออส
กูจำได้กูจำได้ใครแทงกูด้วยกูจำแม่นเลยไอ้สัตว์เมื่อกี้กูตอนก่อนกูตายมีคนร้อง Baby Shark ชักชักเหี้ย
โอ้โหชิบหายแล้ว
กูนอนกูนอนชักข้าง Baby Shark เลยเหี้ย
บอสพูดถูกทุกอย่าง
โอ้ยโอ้ย
ตาย
ไป
แล้ว
ปอดเขย่าเลย
ตาย
เตียงหนึ่งหายแล้วอะปากก้าแล้วก็เตียง
บอกผมมาคำเดียวเสีย
เตียงแรก
ล่าค่าหัวได้เลย
มัน
เราเห็นเขานอนตรงนี้น่ะ
จำไม่ได้ไหมจ๊ะ
เสียแล้วเป็นสภาเสีย
เรียบร้อยแล้วครับบอสไอ้หมอ
จำได้เหรอสภาจำได้เหรอ
เสียบอกผมมาเลย
กี้มีไหม
กู
มีอะไรเหรอ
กูกูต้องทำไงกูต้องทำไง
ขออนุญาตนะคะ
เสียมีถ่ายรูปไหมถ่ายรูปทันไหม
ขออนุญาตนะคะ
มีมีเสียกด เอฟ สิบสอง ไว้
เมื่อกี้
ผู้ชายคะ
เมื่อกี้มีคนแจ้งเรา
อ่าได้ยินมีบอลไหมคะ
อ้าว
เออคุณนั่นนะครับหมอ
ขอขอเบอร์สามตัวหลังได้ไหมคะ
คุณหมอครับคุณหมอฮะคุณหมอ
พงษ์ฮะ
คุณหมอฮะ
ครับครับครับ
คุณคุณหมอหัวชมพูนี่ชื่ออะไรครับคุณหมอครับ
อ่าหนูขอเบอร์สามตัวหลังคนไข้ก่อนได้ไหมคะ
เอ่อเบอร์สามตัวหลังนะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับ
ใช่ค่ะ
เอ่อเอ่อห้าห้าแปดครับ
อ๋อโอเค
โอเคครับเคสผม
แล้วคนไหนนอนเตียงคะมาทางนี้ได้เลยค่ะ
มิดไนท์
พวกเรามาก่อนพวกเรามาก่อน
เคสมิดไนท์เรียกซ้ำแล้วอ่ะรอบสองอ่ะ
เออขอโทษครับ
เห็นยัง เอาใช่เหรอ